รายได้แค่ลวงตา กำไรคือปัญญา แต่เงินสดคือถังออกซิเจนของธุรกิจ ในโลกของธุรกิจ ยอดขายฟังดูยิ่งใหญ่ กำไรทำให้คุณดูเฉลียวฉลาด แต่ถ้าไม่มีเงินสดในบัญชี คุณอาจต้องปิดกิจการก่อนจะอธิบายงบกำไรขาดทุนจบด้วยซ้ำ หลายบริษัทล้มละลาย ไม่ใช่เพราะขายไม่ได้ ไม่ใช่เพราะขาดกำไร แต่เพราะไม่มีเงินหมุนระหว่างทาง ขายดี แต่เงินสดไม่มีก็อยู่ไม่รอด ลองนึกภาพธุรกิจที่มีลูกค้าเข้าทุกวัน มียอดขายหลักล้านต่อเดือน แต่สินเชื่อคู่ค้า ยืดจ่าย 90 วัน พนักงานต้องจ่ายต้นเดือน เช็คเจ้าหนี้ก็จ่อเข้า สุดท้ายต้องกู้รายวัน ดอกเบี้ยโหด วนลูปไม่จบ นี่แหละคือธุรกิจขาดออกซิเจน กำไรคือปัญญา แต่คนมีกึ๋นต้องบริหารเงินสดให้ได้ กำไรคือการวางแผนที่ดี แต่ Cash Flow คือการเอาตัวรอดแบบมืออาชีพ คนเก่งคือคนที่รู้ว่าจะเหลือเงินในบัญชีเท่าไหร่หลังจ่ายทุกอย่าง อย่าหลงกับตัวเลขกำไรบนกระดาษ อย่าชะล่าใจเพราะรายได้ดูดี สิ่งที่ควรจับตามากที่สุดคือ เงินสดไหลเข้าออก 3 สิ่งที่เจ้าของกิจการควรทำทันที เช็ค Cash Flow รายสัปดาห์ ไม่ใช่แค่งบรายเดือนหรือรายปี เจรจารับเงินให้เร็ว จ่ายเงินให้ช้าอย่างมีศิลปะ เตรียมบัฟเฟอร์เงินสดอย่างน้อย 3 เดือนสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดคิด จำไว้ว่ากำไรไม่มี ธุรกิจพออยู่ได้ แต่ถ้าเงินสดไม่มี ธุรกิจอาจไม่มีลมหายใจ อย่าให้ธุรกิจคุณต้องตายอย่างมีหน้าตา แค่เพราะลืมดูว่าในถังยังมีออกซิเจนเหลือหรือไม่